ไปเลย
พี่ได้ไหม
ได้ไปเลย
ตอนนี้ แต่พี่ต้องจับเชือกอะดิ
ไหนลื่นนะ
ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้นะ
เออ
เพราะมีครูแล้วไงครูก็คือพี่
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
สวยไหม มองเห็นปะ เอาครึ่งทางแล้วไปต่อ
ความพยายามไม่มีที่สิ้นสุดครับ เราจะไปเป็นผู้พิชิตยอดเขา ระวังระวัง
มาตามมา
ภาพนิ่งมันจะไม่เห็นเลย ต้องขึ้นไปอีก
เดี๋ยว ผมเชื่อกับผมนะ
ไม่ค่อยเหนื่อยเลย
โอ้เราเดินทางนี้ดีปะ อ๋อมันมันเสร็จแล้ว
ได้เหรอ ความทุลักทุเล
มือแล้ว
ถึงแล้ว
คุณสายนี่
เออมันก็ทำเป็นเขาได้เนาะ
อ่ะเดี๋ยวหนูมาเช็ครูปกันนะ ถอยหลังลงง่ายกว่า ถอยหลังลง
ไป ไปเดี๋ยวเลย ใจเย็น สูงอยู่นะไม่สูงนะ